สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่คาดการณ์ล่วงหน้านะเรามาดูกันนะครับผม ใบที่หนึ่ง Hierophant ขึ้นมาแน่นอน Hierophant คือการที่เรารู้แจ้ง ตึกรู้เข้าใจ ช่วงเวลาที่มีปัญหามากที่สุด เราก็จะเข้าถึงหลักธรรมได้มากที่สุด เราจะเข้าใจ เราจะรู้ซึ้งว่าไอ้ที่ผ่านมานั้นนะ เราทำผิดหรือเราทำถูก เราอยากจะแก้ไขหรือเราอยากจะปรับปรุง สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้รู้จักตัวเอง ได้รู้เข้าไปในหัวใจตัวเองว่า สิ่งที่เราเป็นนั้นอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป เราได้เรียนรู้ เราได้เข้าใจ เราได้ทบทวน เราได้ความคิด และเราก็เข้าใจตัวเราเองมากขึ้น สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะชาวราศีเมถุน คือการได้รู้เข้าใจตัวเอง นะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะเราไม่มี น้อยคนน่ะที่จะรู้จักตัวเอง รู้ว่าเราต้องการอะไร รู้ว่าเรา จะเป็นยังไงนะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ชาวราศีเมถุน จะได้รู้ เรื่องดีเรื่องที่หนึ่งจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แน่นอนไพ่ใบนี้ทุกคนก็อาจจะบอกว่าไพ่คนโสด <laughs> ใช่ป่ะ ไพ่คนโสดนักเรียนที่เคยเรียนมาก็จะบอกว่าอาจารย์นี่คือไพ่คนโสด แต่ผมมองว่าในอนาคตเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นขอคุณมีเพียง มีความมั่นใจอะ สิ่งต่างๆมันอยู่เบื้องหลังคุณพร้อมที่จะนำมาใช้งาน มันเป็นลักษณะของไพ่ของคนที่มีความมั่นใจ ทำอะไรได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ support เลยนะ คุณเป็นยอด support ดูแลทุกคนได้เป็นอย่างดี แต่ไพ่ใบเนี้ยมันจะมีความเหงาอยู่ลึกๆ มีความโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ลึกๆ แต่ แต่ไพ่ใบเนี้ย เรามีความสุขที่เราได้อยู่คนเดียว ฉันประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้อง มีคนอื่นคอยช่วยเหลือ นี่คือไพ่ใบนี้ไง เพราะฉะนั้นตัวคุณเอง คุณได้รู้จักตัวคุณเองมากขึ้น ดูคุณได้รู้หนทางแห่งการก้าวเดิน คุณได้เข้าใจจิตใจตัวเอง ตอนนี้แหละ คุณเริ่มที่จะอยู่ได้ เริ่มที่จะเข้าใจ เริ่มที่จะเห็นธรรมชาติ อ่า คุณเข้าใจแล้วธรรมชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วเราจะไปทุกข์กับมันทำไม เราก็มีความสุขกับสิ่งที่เรามี มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็น เห็นไหม ห้าถ้วย เอ้ย เก้าถ้วย มีความสุขในแบบฉบับของเรา ใบที่สาม แม่ความสำเร็จเกิดขึ้นมีความสุขแน่นอน มันมีเรื่องของความสุขเราการันตีว่าแน่นอน แต่ความสุขเนี้ย The Sun น่ะนักเรียนต้องทราบนะคุณต้องเข้าใจว่า The Sun น่ะ ความสำเร็จ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้มันต้องมีคนมา support อ่า ดังนั้น ถ้าคุณอยู่คนเดียวมานาน โอกาสที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งมาอุปถัมภ์คุณน่ะ มันมีนะ ราศีเมถุนได้พบเจอกับคนที่จะมาเป็นอุปถัมภ์ให้กับคุณ ถ้าอยากจะหาความรัก เปิดไพ่คาดการณ์ล่วงหน้าเนี่ยรู้เลยว่าเจอคนรักแน่นอนสำหรับคนที่โสดนะคุณได้เจอคนที่ถูกใจแน่นอนหรือคนรักมาจากคนที่เขาได้อุปถัมภ์เคยอุปถัมภ์เคยช่วยเหลือเคยให้การสนับสนุนคุณนั่นแหละ คนใกล้ตัวเลยแหละคนที่คุณคุ้นเคยคุณรู้จักแต่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยความรัก จะมาจาก ความสัมพันธ์ที่เกิดจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โอ้โห แค่สามใบนี้เราดึงมีความรักเฉยเลย <laughs> แต่แน่นอนมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะการงาน ไม่ว่าจะการงานก็มีคนช่วยเหลือคุณไง ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะมีคนช่วยเหลือ ความรักจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าอุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยกันไปช่วยกันมามันก็เกิดความรักขึ้นมาไง ใช่ไหมแต่แน่นอนแหละถ้าไม่มีความรักหรือคนโสดแน่นอน สิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีความสำเร็จอ่ะมีคนช่วยเหลือไม่ต้องห่วง The Moon ครับอย่าไปคาดหวัง ขอความช่วยเหลือจากใครๆอ้าวอาจารย์ The Sun บอกว่าความสำเร็จมาจากคนอุปถัมภ์ใช่ เขาจะอุปถัมภ์เขาจะช่วยเหลือเกิดความสำเร็จแต่เรา The Moon อย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวังเขาจะช่วยเราแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ เออ เราต้องเข้าใจ The Moon มันมีลักษณะของความ อุปถัมภ์เข้ามาแต่เราก็จะไปคาดหวังอย่าไปหาทางลัดว่าคนนู้นต้องมาช่วยตรงนี้ก็มาช่วย เราต้องรู้ช่วยเหลือตัวเองก่อน พอเราอยู่รอดช่วยเหลือตัวเองได้เดี๋ยวการสนับสนุนก็มาแต่การสนับสนุน การช่วยเหลือเราอย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวังถึงความสำเร็จของการช่วยเหลืออย่าไปคาดหวังคนนั้นจะช่วยเราคนนี้จะช่วยเรา ขอให้เรามั่นใจในตัวเองช่วยเหลือตัวเองก่อนเพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาความหวังที่มีทั้งหมดไปให้กับเขาคนนั้น เราเองก็จะเป็นทาสเขาตลอดไป ใช่ปะ และถ้าเขาทำผิดเล็กๆน้อยๆเราจะรู้สึกโอ้ยเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นกลับมาใบที่หนึ่งครับ คุณได้รู้ซึ้งและเข้าใจแล้วว่าธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติของมนุษย์คืออะไร สิ่งต่างๆมันคืออะไร ใครทำให้เราดีก็ดี เขาไม่ทำให้เราก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ของเราได้ อ่า มันเป็นไพ่ของการรู้ไง รู้ว่าการช่วยเหลือตัวเองเป็นยังไง รู้แล้วว่าความจริงของชีวิตมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรให้มันมากมายนัก ความทุกข์ของคนส่วนใหญ่เกิดจากการคาดหวัง หวังต้องเป็นอย่างนั้น หวังให้เป็นอย่างนี้ พอมันไม่ได้ดังหวัง มันก็เป็นทุกข์ นี่ไงหลักธรรม เห็นไหม ใบแรกไฮโรแฟนก็บอกแล้วเข้าใจในหลักธรรมนะ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุข โอเค จบแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านให้เจอหนทางชีวิตด้วยความสามารถของตัวเอง ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานหน้าที่การงานนะ เราไม่ต้องไปหวังพึ่งใคร หวังพึ่งตัวเองเป็นดีที่สุดนะครับ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ